ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นกองขยะแปลว่าอะไร ฝันเห็นกองขยะแปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ทาโร่เปิดดวงค่ะ ฝันเห็นกองขยะมีเกณฑ์จะตั้งครรภ์ จะรวยมาก โอ้โห ได้ไพ่เศรษฐีนี ได้ไพ่เด็กทารก จะมีคนเอาเงินมาให้ถึงที่บ้าน จะมีเกณฑ์ได้ลูกสาวค่ะ ไพ่ราชินีอ่ะคือจะได้ลูกสาว ฝันเห็นกองขยะแปลว่า ท่านจะมีเสน่ห์เปรียบดุจราชินี สาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายจะมีคนมาชอบ ท่านจะมีเสน่ห์ดุจราชินี นี่เป็นไพ่เศรษฐีนีค่ะ เจ้าของคฤหาสน์ ท่านจะมีเสน่ห์ดุจราชินี จะมีฐานะร่ำรวย จะได้เงินจากคนอายุน้อยกว่า มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ค่ะ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ไพ่ใบนี้หมายถึงการพบรักครั้งใหม่ก็ได้ สาวโสด หนุ่มโสด สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่าย มีเกณฑ์พบรักครั้งใหม่ มีเกณฑ์พบรักครั้งใหม่กับคนอายุน้อยกว่า คนที่ ตั้งท้องเนี่ยจะได้ลูกสาว เป็นไพ่ดีค่ะ เลขนำโชค 3 5 3 5 8008 8008 ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณาแอดไลน์มาเท่านั้นค่ะ